จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเทรนด์ของโลกปัจจุบันนี้ก็คือโปรตีนปลอดภัยเพราะฉะนั้นโปรตีนที่เราผลิตจากแมลงเป็นโปรตีนที่ค่อนข้างปลอดภัยสำหรับมนุษย์
ในฐานะที่จะต้องส่งออกไปต่างประเทศแล้วมันเป็นอาหารเนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือมันต้องสะอาดตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ
สวัสดีค่ะ ชื่อประกายแก้วนามสกุลทองเจริญนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ยินดีฟาร์มนะคะ อำเภอหมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีค่ะ ธุรกิจการเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ยนะคะ เริ่มเมื่อเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สาเหตุที่มาเริ่มธุรกิจนี้เพราะว่าโควิดมาพอดีค่ะ เพราะว่าพี่เองเนี่ยปกติเป็นเซลล์นะคะ ก็ทำในเรื่องของการขายการเดินทางมันทำไม่ได้เลย พอไม่ได้ปั๊บเราก็ว่าง พอว่างปั๊บก็เลยคิดเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไง จะทำอะไรดีในช่วงนี้อะค่ะ แล้วก็พอดีทางเซลล์คุณสันติอะค่ะของ ซี พี เอฟ เนี่ยก็มาชวนไปฟังสัมมนาที่เชียงใหม่ นะคะ ก็มีสัมมนาในเรื่องของแมลงสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่นะคะ แต่เราก็มาสนใจตัวจิ้งหรีดนะคะ เพราะว่ามันเป็นโปรตีนทางเลือก แล้วก็เป็นโปรตีนปลอดภัย เป็นโปรตีนในอนาคตของโลกค่ะ จิ้งหรีดน่ะเป็นสัตว์ที่มันปลอดภัยมากนะคะ เพราะว่าตลอดอายุในการเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ยเราไม่ต้องใช้ยาเลยนะคะ หรือเคมีภัณฑ์ใดๆเลย ในการเลี้ยงไก่หรือปศุสัตว์อื่นๆ เรายังจะต้องใช้วัคซีนใช้ยาฆ่าเชื้อใช้ยารักษาโรคนะคะ ส่วนจิ้งหรีดเนี่ยเราไม่ใช้อะไรเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างไว เรียกว่าเซนซิทีฟต่อเคมีทุกชนิด อะไรที่เป็นพิษถ้าเข้าไปในฟาร์มจิ้งหรีดตายหมดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ของจิ้งหรีดหรือโปรตีนจากจิ้งหรีดเนี่ยปลอดภัยแน่นอนค่ะ อาหารของจิ้งหรีดนะคะ ถ้าเป็นเกษตรกรที่เป็นชาวบ้านเลี้ยงนะคะ เขาก็จะใช้พวกผักพืชผักที่มีในบ้านรอบบ้านนะคะ เอามาเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะ แต่สำหรับที่ฟาร์มเราเนี่ยเราเลือกใช้อาหารสำเร็จรูปนะคะ เราเลือกใช้ของ ซี พี เพราะว่ามันตรงกับความต้องการของเรา ซี พี เนี่ยมีอาหารอยู่สองสูตรนะคะ เป็นเอราวัณ จี หนึ่ง กับ จี ห้า ความแตกต่างก็คือเอราวัณ จี หนึ่ง น่ะเป็นอาหารที่มีโปรตีนค่อนข้างสูงประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โปรตีน จะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโต แล้วก็การพัฒนาระบบภายในของจิ้งหรีดนะคะ เราใช้เอราวัณ จี หนึ่ง จากวันแรกจนกระทั่งอายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ หรือ สาม อาทิตย์นะคะพอสามอาทิตย์เนี่ยการพัฒนาภายในของมันก็เริ่มจะสมบูรณ์แล้ว ตอนนี้มันก็จะเริ่มจะปรับขนาดหรือโตอย่างเดียวนะคะ เราก็ เปลี่ยนมาใช้เอราวัณ จี ห้า ซึ่งโปรตีนต่ำกว่าที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โปรตีน แต่ค่าของพลังงานที่จะมาช่วยให้จิ้งหรีดเจริญเติบโตเนี่ยมันมีสูงกว่า จี หนึ่ง นะคะ คืออาหารเนี่ยค่ะมีผลมากเพราะจิ้งหรีดเขาค่อนข้างเซนซิทีฟมากนะคะ ถ้าอาหารเก่าเขาจะไม่กินเลยนะคะ หรือว่าอาหารมีกลิ่น หรือว่ามีขี้จิ้งหรีดปน คือเกษตรกรหลายท่านเนี่ยที่ที่เลี้ยงแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจตรงนี้ เขาก็จะเอาอาหารใหม่เติมไปเรื่อยๆ เติมไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่เทอาหารที่ปนเปื้อนทิ้ง จิ้งหรีดก็จะกินได้น้อยค่ะ เวลาที่เราเทเอาอาหารที่เหลือเทออกนะคะ อย่าเทลงก้นบ่อนะ อาหารของที่พี่ใช้มาเนี่ยทั้ง จี หนึ่ง และ จี ห้า เนี่ยความสดใหม่ของมันกลิ่นของมัน ตอนเช้าอะค่ะจะเห็นเลยแบบเขาจะขึ้นมากินกันเต็มไปหมดเลย คือมันดึงดูดมากค่ะ
สวัสดีครับผมณัฐดนัยนะครับนามสกุลพรหมพันใจนะครับก็เป็นลูกชายของคุณประกายแก้วนะครับของผมก็จะมาช่วยในเรื่องเอ่อพวกอุปกรณ์เสริมระบบ Internet of Things เอามาปรับเป็นการ double check หรือว่าทำให้มันมีฐานข้อมูล Database มากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติในการจัดการของฟาร์มเนี้ยคุณแม่ก็จบสับบานมาก็จะมีพวกบันทึกสถิติอะไรพวกนี้แต่ว่ามันจะเป็นเหมือน hard copy เนาะพอเป็น hard copy เสร็จปุ๊บคนรุ่นใหม่อย่างเรามันก็ทำงานยากมันดูแลยากกว่าจะกลับมาดู Database ทีก็ต้องมานั่งถามคนงานคนงานจด อ่านไม่ออกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็เลยเอาพวก Internet of Things เข้ามาช่วยแล้วก็มีติดพวกกล้องวงจรปิดใช่ไหมครับเราก็สามารถดูคนงานได้ในเวลาที่เขาทำงานว่าขณะที่คนงานทำงานอยู่อาจจะมีจิ้งหรีดตายหรือว่ามีศัตรูจิ้งหรีดหรือเกิดอะไรขึ้นเขาก็สามารถ report เราได้ real time อะไรเงี้ยครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มเอาแอปพลิเคชันเข้ามาใช้ตอนนี้มันก็สามารถบันทึกอุณหภูมิได้บันทึกการให้น้ำการให้อาหารได้สมมุติจบหนึ่งวันเนี่ยเราก็สามารถรู้ว่าหนึ่งกล่องเอ่อให้น้ำแล้วเท่าไหร่ให้อาหารไปแล้วเท่าไหร่มีกลิ่นไหมมีศัตรูไหมมีตายไหมสามารถถ่ายรูปได้บันทึกวิดีโอได้ แล้วพอเราทำไปจบหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราก็สามารถกดมาดูการจัดการได้ว่ากล่องที่หนึ่งเอ่อใช้อาหารไปแล้วกี่กิโลเราสามารถเฉลี่ยประมาณคร่าวๆได้ว่าเราจะต้องใช้อาหารอาทิตย์เนี้ยเท่าไหร่ก็สามารถทำการสต็อกอาหารได้แม่นยำได้มากขึ้นนะครับ ในฐานะที่จะต้องส่งออกไปต่างประเทศแล้วมันเป็นอาหารเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยก็คือมันต้องสะอาดตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำสะอาดตั้งแต่ไข่ที่เราเอามาฟักทางทางฟาร์มเราก็มีการสุ่มตรวจว่าตั้งแต่ไข่มีเชื้อไวรัสไหมมีไรไหมมีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตั้งแต่ตอนที่เลี้ยงก็ดูมีตายไหมมีไวรัสท้องน้ำไหมมีอัมพาตจิ้งหรีดไหมอะไรเงี้ยคือเราก็ต้องทำให้มันสะอาดทั้งหมดจนถึงกระบวนการแปรรูป
มันโปรตีนที่เราผลิตจากแมลงเป็นโปรตีนที่ค่อนข้างปลอดภัยสำหรับมนุษย์ ทีนี้เป้าหมายของฟาร์มเองเนี่ยณขณะนี้ช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะขายเป็นตัวแช่แข็งอยู่ แต่เรากำลังพัฒนานะคะ product ของเรานะคะให้ขึ้นไปเป็น โปรตีนผง โปรตีนทางเลือก หรือเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผู้บริโภคโดยตรง ซึ่งอยู่ระหว่างการทำงานวิจัยร่วมกับทางมหาลัยอยู่ค่ะ